ตัวประมาณ 3 นิ้วจ้ะ อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วนะ ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็จะพาทุกคนมากินหอยนางรมทรงเครื่องจ้าทุกคน โรยด้วยไข่ปลากรุบๆกรอบๆคือเก่าจ้าทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มนุชก็สิมีน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ <laughs> ธรรมดา อันนี้เขาเรียกอะไรนะ มันน้ำพริกเผา ผักนุชก็สิมีซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่เนาะ ห่อเลยทุกคน เสียดายบ่มีไอ้นั่น เขาเรียกอะไรนะ ยอดกฐิน นุชใส่เป็นเม็ดกฐิน มันสิแทนกันได้อยู่บ่จ้ะทุกคน ไปจ้ะทุกคน ไปแซ่บๆนำกันบาดนี้ เว้าไปนำกะกลืนน้ำลายไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ มาซิมกันมึง โอ้ย บ่ได้เอามีดมาตัดแหม ใส่ butter knife butter knife ตัด ใส่น้ำพริกเผาลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ด บ่ได้กินดนแล้วจ้ะ หอยนางรมเนาะ ตั้งแต่กลับมาเนาะ ตอนนั้นกินอยู่เนาะ ตั้งไหนน่ะ ดนแล้วล่ะ <laughs> จำบ่ได้ว่าตอนไหนแล้ว โรยหอมเจียวลงไป ไปจ้ะทุกคน ไปแซ่บๆนำกัน ว้าว เอาออก <laughs> บ่ได้กินโดนแล้ว ใส่น้ำพริกเผาลงไป กระเทียม โรยเม็ดกระถินลงไป หอมเจียว ไปค่ะทุกคน พริกเขียว แซ่บหวาน ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป ไปจ้ะทุกคน ไข่ปลาแตกในปากกรุบๆอยู่ สุดยอดของความอร่อย กินแบบใดก็บ่แซ่บส่ำบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะเอ้ยเนาะจ้ะเนาะ แบบบ้านเฮานี่แซ่บที่สุดแหละ โรยกระถินลงไป กระเทียม อยาก โซ่โตหอยจ้ะทุกคนว่ามันใหญ่ส่ำใดมันก็บ่ใหญ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะมันมีส่ำเนี่ย ตัวประมาณ3นิ้วจ้ะ เม็ดกระถิน ใส่แทนกันได้อยู่นิดนึงมันก็บ่หวานคือแบบยอดกระถินเนาะจ้ะเนาะแต่มันก็แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ โรยเม็ดกระถินลงไป หอมเจียว ไปจ้ะทุกคน ได้ยินเสียงไข่ปลาปะ เผ็ด เผ็ดบักโหลจ้ะทุกคน ใส่ทั้งพริกโหล พริกเขียว พริกแดง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดไปอีก แซ่บสะใจ จัดจ้าน ฮู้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  กระเทียม ใครชอบเยอะใส่เยอะ ใครชอบน้อยใส่น้อยจ้ะกระเทียม ไปจ้ะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สุดนะ ที่ได้นุชได้มาเมื่อที่ซิโซ่ให้เบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด เห็นบ่จ้ะทุกคน ตัวนี้ใหญ่สุด <laughs> อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วนะ ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆเหมือนกัน กรุบกรอบ ราดลงไป กระเทียม ว้าว เม็ดกระถินนี่ สุดยอด อุ๊บ โรยลงไป นุชใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปยัง บ่เป็นหยัง ใส่อีกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน ตัวสุดท้าย ว้าว แซ่บมาก สุดยอดของความแซ่บและเผ็ด โอ้ย เม็ดกระถินกะ <laughs> ลบหุ้มอยู่ ราดลงไป ใส่ลงไป โรยลงไป หอมเจียว ไปด้วยจ้าทุกคน คำสุดท้ายมาแซ่บๆนำกันจ้า สุดยอด กินบักรอไปหมดไปแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะกับเมนูหอยนางรมทรงเครื่องของเราเนาะจ้ะเนาะ กินแบบใดก็บ่แซ่บคือบ้านเฮาจ้ะบ้านเฮาแบบแซ่บสุดแล้วกินหอยนางรมแบบสไตล์บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ <laughs> ไปแล้วจ้ะทุกคนยังไงนุชก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย